วิธีติดตั้งตัวเว็บเบราว์เซอร์ตัวใหม่นะครับ ก็ไปที่ Google Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์ search คำว่าเว็บเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็มาเลือกตรง ตัว TVWeb พอคลิกเข้ามาก็กด install นะครับ พอติดตั้งเสร็จก็เปิดใช้งาน จากนั้นเราก็มาเลือกตรง Google นะครับ ฝั่งขวา กดไปแล้วเราก็จะมีเมาส์ให้ใช้งานนะครับ เราก็ เลื่อน cursor มา โดยใช้รีโมทเรานะครับ หรือว่าจะใช้ตัวเมาส์ต่อก็ได้ แล้วเราก็ใช้พิมพ์ได้งานปกติ สมมุติว่าเรา search หาคำว่า Haier ก็จะแสดงผลขึ้นมานะครับ สมมติเราเลือกมาตรงที่ ตู้เย็น ไม่มีนะครับ ไปที่เครื่องปรับอากาศ โอเค ก็จะมีขึ้นมา หรือเราลองเลื่อนลงไปข้างล่างเพิ่มเติม ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า Haier ใน Lazada โอเคนะครับ นี่ก็เป็นตัวเว็บเบราว์เซอร์ตัวใหม่ที่ใช้ ติดตั้งแทนตัว Penguin นะครับ